Well, good morning and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะ ครับ
Thank you so much for joining us.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันกับเรา
If you have not subscribed to our channel, please do so.
ถ้าคุณยังไม่ได้กด subscribe นะครับในช่อง YouTube ของเรายังไงช่วยกดด้วยนะครับ
And take advantage of all the faith-building teachings we put out.
เพื่อที่คุณเองจะได้รับประโยชน์แล้วก็รับพระพรมากมายจากคำเทศนาที่เต็มไปด้วยความเชื่อนะครับ
You know, every morning we want to help you start the day with the Word of God.
เพราะว่าทุกๆเช้าเองเนี่ยเราอยากจะช่วยคุณเริ่มต้นวันใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
Of course, you can watch this in the afternoon too.
แต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเช้าไหนพลาดไปเนี่ยช่วงกลางวันคุณก็สามารถที่จะกลับมาดูได้นะครับ
But this week's topic is not ruled by fear.
ในสัปดาห์นี้นะครับเรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไม่ยอมตกอยู่ภายใต้ความกลัว
You know, I'm always amazed by how relevant the Word of God is to all of us in any generation.
ผมก็รู้สึกว่ามันน่าทึ่งมากเลยนะครับกับถ้อยคำของพระเจ้าว่าถ้อยคำของพระองค์เนี่ยเป็นคำพูดที่เข้ากันกับทุกยุคทุกสมัยในชีวิตของเรา เลย
You know, think about this. The Old Testament <laughs> was written thousands of years ago.
ลองนึกดูนะครับว่าพันธสัญญาเดิมเองก็ถูกบันทึกเอาไว้เมื่อหลายพันปีที่ผ่าน มา
And same with the, uh, with the um, New Testament.
แล้วก็เหมือนกันกับพันธสัญญาใหม่ ด้วย
And yet, because it's the Word of God,
แต่เป็นเพราะสิ่งนี้คือถ้อยคำของ พระเจ้า
it's, it's relevant to our times.
ก็เลยสามารถที่จะเอามาใช้กับในช่วงเวลาของเราได้ ด้วย
You know, it's the wisdom of God.
เพราะตรงนี้ก็คือสติปัญญาของพระเจ้านะครับ
So we need to really study the Word of God and take advantage of the truths in it.
เราจึงจำเป็นต้องศึกษาถ้อยคำของพระเจ้านะครับ แล้วเราก็ต้องฉวยเอาประโยชน์หรือว่าเอาความจริงนี้มาใช้ให้เต็มที่ที่สุด
All right, so let's go to our key text, Psalms thirty-four, verse four.
ตอนนี้อยากจะให้เราไปดูในข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์กันก่อนนะครับ ในสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อที่สี่นะครับ
David says, I sought the Lord and he answered me and delivered me from all my fears.
ดาวิดได้บอกว่าข้าพเจ้าได้แสวงหาพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าและทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้นของ ข้าพเจ้า
You know, the way God answers and the way God delivers his people in the Bible
คือวิธีที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของผู้คนของพระองค์แล้วก็วิธีที่พระองค์ใช้ในการช่วยเหลือผู้คนของพระองค์ในพันธสัญญาเดิม
reveals to us God's will for us too.
ก็เป็นการเปิดเผยให้เราได้เห็นว่าสิ่งนี้คือหัวใจของพระเจ้าสำหรับเราด้วยเหมือนกันนะครับ
Because God will never do something that contradicts his will.
เพราะพระเจ้าจะไม่มีวันทำอะไรที่ขัดแย้งกันกับความประสงค์ของพระองค์ แน่นอน
And so he answers David and delivers David from all his fears.
และพระเจ้าเองก็ทรงตอบดาวิดนะครับ แล้วก็ยังช่วยกู้ดาวิดจากความกลัวทั้งสิ้นของเขาด้วย
And so it is obvious to us Then
ดังนั้นจึงเป็นอะไรที่ชัดเจนมากสำหรับเรา เลย
that God does not want us to be ruled by fear.
ว่าพระเจ้าเองไม่ต้องการที่จะให้เราตกอยู่ภายใต้ความกลัวนะ ครับ
You know, fear is a bad ruler, is a bad boss.
เพราะว่าความกลัวเนี่ยจะเป็นผู้ปกครองหรือเป็นเจ้านายที่แย่มาก
Whenever fear rules or wherever fear rules, nothing good happens.
เพราะว่าไม่ว่าจะเมื่อไหร่หรือที่ไหนก็ตามที่ความกลัวได้ปกครองอยู่นะครับ ที่นั่นก็จะไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้น
Fear always puts us on the wrong path.
เพราะความกลัวเนี่ยจะทำให้เราตัดสินใจก้าวไปผิดเส้นทางตลอดเวลา
Fear always produces bad fruits in our lives.
หรือว่าความกลัวก็จะทำให้เกิดผลในทางที่ไม่ดีขึ้นในชีวิตของเราเสมอ
So God does not want us to be ruled by fear.
พระเจ้าจึงไม่อยากจะให้เราอยู่ใต้ความกลัวนะครับ
I want you to believe this today,
วันนี้ผมอยากจะให้คุณเนี่ยเปิดใจที่จะเชื่อตามความ จริงนี้เลย
that He wants to deliver you
ว่าพระเจ้าต้องการที่จะช่วยเหลือคุณ
from all your fears.
ให้หลุดพ้นจากทุกความกลัว
And that's the reason we seek God together.
และนี่ก็คือเหตุผลที่เราเองก็แสวงหาพระเจ้าร่วม กัน
Because He's the only one that can help us live our life and not be ruled by fear.
เพราะพระองค์เป็นผู้เดียวจริงๆนะครับ ที่สามารถที่จะช่วยให้เราดำเนินชีวิตแบบไม่ต้องตกอยู่ภายใต้ความกลัวได้เลย
So we're talking about five reasons to not fear or to not be ruled by fear.
และเราก็กำลังแบ่งปันกันถึงห้าเหตุผลนะครับ ว่าทำไมเราจึงสามารถดำเนินชีวิตโดยไม่ต้องตกอยู่ภายใต้ความกลัว ได้
And yesterday we said that we're not supposed to be ruled by fear because God loves us.
และเมื่อวานเราก็ได้แบ่งปันกันไปในเหตุผลแรกนะคะ ว่าทำไมเราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ในความกลัว เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรา
You know, here's a simple truth.
และนี่ก็คือความจริงที่เรียบง่ายมากเลย
Whenever a believer is ruled by fear,
เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เชื่อเนี่ยยอมให้ความกลัวปกครองอยู่เหนือ ชีวิตของเขา
they have forgotten God's love for them.
แสดงว่าเขาอาจจะหลงลืมความรักที่พระเจ้ารักเขาไปนะครับ
They're not walking in the revelation of God's love for them.
และเขาก็เลยไม่ได้ดำเนินชีวิตในการเปิดเผยความจริงว่าพระเจ้ารักเขานะ ครับ
Because the Bible says there's no fear in God's love.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าในความรักของพระเจ้านั้นก็ไม่มีความกลัว
It says when we, when we are mature in the love of God,
คือเมื่อเราเองมีความเข้าใจหรือได้รับประสบการณ์กับความรักของ พระเจ้า
you know, fear will be cast out from our lives.
ความกลัวมันก็จะถูกขจัดออกไปจากชีวิตของเราด้วยนะครับ
All right, so the second one is this.
และอันที่สองนะครับก็ คือ
We should not be ruled by fear because
เหตุผลที่สองที่เราไม่ควรจะยอมให้ความกลัวมาปกครองเหนือชีวิตของเราก็เพราะว่า
God will help us.
ยังไงก็ตามพระเจ้าจะช่วยเรานะครับ
God will help us.
พระเจ้าจะช่วยเรา แน่นอน
You know, that's a guarantee.
อันนั้นก็คือสิ่งที่พระองค์รับประกันอยู่แล้ว
Now, He may not always help us in the way we think
แต่พระองค์อาจจะไม่ได้ช่วยเราตามวิธีที่เราคิดหรอก นะครับ
or, or the way we want,
หรือว่าในวิธีที่เราต้องการ
but He will always help us in the best way.
แต่พระองค์จะช่วยเราเนี่ยตามวิธีของพระองค์ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุด เสมอ
Because after all, He knows the best for us.
เพราะว่าอย่างไรก็ตามพระองค์เนี่ยรู้นะคะว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเรา
But regardless of how He helps us,
แต่ ถึงยังไงที่ถึงแม้ว่าพระองค์จะช่วยเราก็ตาม
We need to be confident
เราเองก็ยังจะต้องมีความมั่นใจ นะครับ
that God will help us.
ว่าพระเจ้าเนี่ยจะช่วยเราแหละ
Now, this is not a wishful thinking.
ตรงนี้มันไม่ได้เป็นความหวังที่เราหวังและไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่า
It is an expectation based on the Word of God.
แต่มันเป็นความคาดหวังของเราที่อยู่บนพื้นฐานจากคำสัญญาหรือถ้อยคำของพระเจ้า นะครับ
And God will never fail His own word.
พระเจ้าจะไม่มีวันทำอะไรที่ผิดต่อคำพูดของพระองค์แน่นอน
In Isaiah forty-one thirteen, it says, For I, the Lord your God, hold your right hand. It is I who say to you, fear not, I'm the one who helps you.
ในอิสยาห์นะคะบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อ สิบสาม ได้บอกว่า เพราะเราคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า ฉุดมือขวาของเจ้าไว้ คือเราเองพูดกับเจ้าว่าอย่ากลัวเลย เราจะช่วยเจ้า
Notice what God says here.
ให้เรามาดูกันนะคะว่าพระเจ้าพูดไว้อย่างไรในข้อนี้
Fear not.
อย่ากลัวเลย
Fear not.
อย่ากลัวเลย
But why fear not?
แล้วทำไมถึงไม่ต้องกลัวล่ะ
He gives us a reason.
พระเจ้าก็ยังให้เหตุผล นะ ครับ
He says, fear not, because I'm the one who helps you.
พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลย เพราะเรานี่แหละจะช่วยเจ้า
You know, God's word is always true. God will never uh, fail his word.
คือถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความจริงเสมอนะคะ พระเจ้าพูดคำไหนคำนั้น พระเจ้าจะไม่มีวันทำอะไรผิดต่อคำพูดของพระองค์ แน่นอน
And God here is giving us a basis, a foundation, a reason to not be ruled by fear.
และตรงนี้พระเจ้าเองก็ได้ให้เหตุผลให้การมั่นใจกับเรานะครับ ว่าทำไมเราถึงไม่จำเป็นต้องกลัว
He says, I'm the one who helps you.
เพราะพระเจ้าบอกว่าเราเองนี่แหละที่จะช่วยเจ้า
You know, I was thinking about this the other day.
เอ่อ เมื่อไม่กี่วันก่อนผมก็ได้คิดถึงคำ
Uh,
คำนี้
you know, what would happen if God fails his word?
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าพระเจ้าไม่สามารถทำตามที่พระองค์พูดได้
You know, many people ask,
ก็มีหลายๆคนนะครับที่เขา
um,
ถาม
you know, after Adam and Eve failed,
ว่าหลังจากที่อาดัมและเอวาเนี่ยได้ทำผิดพลาดไป แล้ว
you know, why didn't God just take them out, just, just take them out and then start all over again?
ทำไมพระเจ้าก็ไม่ตัดเขาออกไปล่ะ แล้วก็เริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างใหม่เลย
You know, because God cannot fail his word.
เพราะพระเจ้าไม่สามารถที่จะทำอะไรผิดต่อคำพูดของพระองค์ ได้ไง
He already determined and he already spoke
คือพระองค์ได้กำหนดเอาไว้แล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสออกไปแล้วนะ ครับ
that Adam and Eve will be the father and the mother of the human race.
ว่าอาดัมและเอวาก็จะได้เป็นพ่อเป็นแม่ของมวลมนุษยชาติทั้งหมด
And God cannot take back his word. God cannot change his word.
ดังนั้นพระเจ้าไม่สามารถที่จะถอนคำพูดได้หรือว่าเปลี่ยนคำพูดใหม่ได้ นะครับ
You know, think about this.
ให้คุณลองคิดดูนะครับ
If God fails his word,
ถ้าพระเจ้าไม่สามารถทำตามคำพูดของ พระองค์
you know, he will no longer be a righteous God.
พระองค์ก็ไม่สามารถเป็นพระเจ้าที่ชอบธรรมได้อีกต่อ ไป
If God fails his word,
ถ้าพระเจ้าทำผิดต่อคำพูดของ พระองค์
the whole universe will fall apart.
รับรองเลยนะคะว่าจักรวาลทั้งหมดมันก็จะล่มสลายลง ทันที
Because the Bible says the whole universe is upheld by his word.
เพราะพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ได้ทรงพยุงจักรวาลนี้ไว้ด้วยพระหัตถ์ของ พระองค์
So if God fails his word, it'll be a disaster.
ถ้าพระเจ้าไม่สามารถทำตามคำพูดของพระองค์ได้มันก็จะเกิดความพินาศหรือความหายนะ ขึ้น
And the truth is, it is impossible for God to lie.
แต่ความเป็นจริงก็คือมันเป็นไปไม่ได้เลยที่พระเจ้าจะโกหก
It is impossible for God to change His word.
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่พระเจ้าจะเปลี่ยนคำพูดของพระองค์
Right? The Bible says
พระคัมภีร์บอ กว่า
that the heavens and the earth will pass away,
ฟ้าสวรรค์เนี่ยวันหนึ่งนะครับมันก็จะล่วงไป
but His word will never pass away.
แต่ถ้อยคำของพระองค์จะดำรงอยู่เป็นนิจ
His word will never fail.
ถ้อยคำของพระองค์จะไม่มีวันล้มเหลว
And so when we look at this verse in this light,
ดังนั้นเมื่อเรามองดูถ้อยคำตรงนี้หรือข้อพระคัมภีร์นี้จากความจริงนี้นะ ครับ
we have a sure foundation to not be ruled by fear.
ก็จะทำให้เรามีรากฐานที่มั่นคงและทำให้เรามั่นใจได้ว่าเอ้ยฉันไม่จำเป็นต้องยอมให้ความกลัวมาปกครองอยู่เหนือ ชีวิต
Because God says, fear not, I'm the one who helps you.
เพราะพระเจ้ารับปากกับเราแล้วว่าอย่ากลัวเลยเราจะช่วยเจ้า เอง
So let's submit to this truth.
ดังนั้นก็อยากจะให้เรายอมจำนนกับความจริง นี้
And let's allow this truth to rule our lives.
แล้วยอมให้ความจริงนี้นะครับที่จะปกครองอยู่เหนือชีวิตของเรา
Say this in your heart right now.
อยากจะให้คุณเนี่ยพูดตรงนี้ในใจของคุณนะครับ
God is helping me.
ว่าพระเจ้ากำลังช่วยเหลือฉันอยู่
God's help is coming.
แล้วความช่วยเหลือของพระเจ้ากำลังจะเกิด ขึ้น
The best help in His wisdom is coming to me.
แล้วการช่วยเหลือที่ดีที่สุดตามสติปัญญาของพระองค์กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของฉัน
God will help me in ways I don't even know about.
และพระเจ้าก็จะช่วยเหลือฉันในวิธีที่ฉันเองอาจจะคิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ
God will help me in ways that will surprise me.
และพระเจ้าจะช่วยเหลือฉันในวิธีที่ทำให้ฉันรู้สึกประหลาดใจ
You know, when you dwell on this truth,
เมื่อคุณเนี่ยคิดถึงแต่ความจริงแบบนี้
you know, uh, fear will not rule your heart.
คุณรู้ไหมครับว่าความกลัวเนี่ยมันไม่มีโอกาสที่จะครอบงำเหนือจิตใจของคุณเลย
You know, Israel was surrounded by enemies.
อิสราเอลเองก็ถูกศัตรูมาล้อมรอบเอาไว้
Enemies that were greater than them in number.
เป็นศัตรูที่มีจำนวนมากกว่าจำนวนทหารของ เขา
You know, think about this.
คุณลองคิดดูนะครับ
When Israel left Egypt,
ตอนที่อิสราเอลเดินทางออกมา จากอียิปต์
uh, there were roughly about three million people.
ก็จะประมาณสักสามล้านกว่าคนนะ ครับ
But along the way, <laughs> after the law was given, because of disobedience, many died in the wilderness.
แต่ว่าในระหว่างการเดินทางนั้นเมื่อช่วงเวลาที่พระเจ้าได้มอบธรรมบัญญัติลงมานะครับมันก็มีหลายคนที่ต้องล้มตายลงในถิ่นทุรกันดาร
And most Bible scholars agree
และผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์โดยส่วนมากหลายๆคนเลยนะ ครับก็เห็นด้วย
that by the, by the time Joshua and Caleb led them into the promised land,
ว่าในช่วงเวลาที่โยชูวาและคาเล็บนำคนอิสราเอลเข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งพระสัญญา นั้น
they were only in the, in the thousands.
ตอนนั้นเนี่ยมีจำนวนอยู่แค่หลักพัน เท่านั้นเองนะครับ
So, so they were a very small nation, very small group of people.
เขาเองก็เป็นประเทศเล็กๆเป็นกลุ่มผู้คนจำนวน น้อย
But they were surrounded by established tribes.
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ถูกล้อมรอบไปด้วยชนเผ่าต่างๆที่เรียกว่ามีการตั้งรกรากกันอย่างมั่นคง แล้ว
And, and they were more trained in warfare.
แล้วก็ชนเผ่าเหล่านั้นเนี่ยก็ได้รับการฝึกฝนในการต่อสู้ในสงครามมากกว่า
So, so if, if physically speaking,
ถ้าเราพูดกันตามฝ่ายธรรมชาติแล้ว
uh, Israel cannot survive
อิสราเอลไม่สามารถที่จะรอดได้ แน่นอน
because of these powerful enemies.
เป็นเพราะว่าศัตรูที่อยู่ล้อมรอบเขาเนี่ยมีอำนาจ มหาศาล
But you'll be surprised when you look at history.
แต่ถ้าคุณได้ดูจากในประวัติศาสตร์นะครับคุณจะรู้สึกทึ่งเลยล่ะ
Most of these powerful tribes And powerful nations today, they're gone.
ว่าประเทศหรือว่าเผ่าต่างๆที่เรียกว่ามีอำนาจทุกวันนี้เนี่ยบางเผ่าก็หายไปแล้วนะครับ
But Israel is still surviving today.
แต่ว่าอิสราเอลนั้นก็ยังคงมีชีวิตอยู่ในทุกวันนี้
You know, against all odds,
ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่ดูแล้วมันน้อยนิดเหลือ เกิน
no matter what the enemy tried to do,
ไม่ว่าศัตรูจะพยายามทำอะไรกับเขา
Israel came back and became a nation again.
อิสราเอลก็สามารถที่จะกลับมาแล้วก็เป็นประเทศได้อีกครั้งหนึ่ง
Because God told them,
เพราะพระเจ้าบอกกับ เขา
no matter what, I'll help you.
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราจะช่วย เจ้า
Even though they were imperfect,
ต่อให้เขาจะไม่มีความสมบูรณ์แบบ ก็ตาม
because God gave His word because of His covenant.
แต่พระเจ้านั้นได้พูดไปแล้วเนื่องจากพันธสัญญาที่พระองค์ได้ทรงกระทำ
You know, in spite of the enemies,
ไม่ว่าจะมีศัตรูมากมายขนาดไหน
Israel survived as a nation.
อิสราเอลก็ยังสามารถอยู่รอดมาจนเป็นประเทศในทุกวันนี้ได้
There were powerful kings in the past that came against Israel.
ในอดีตนะครับก็มีกษัตริย์ที่มีอำนาจหลายองค์พยายามที่จะต่อสู้แล้วก็กวาดล้างอิสราเอล
All those kings and kingdoms are gone.
แต่ว่ากษัตริย์เหล่านั้นหรือว่าแผ่นดินเหล่านั้นเนี่ยก็ได้หายไปแล้วนะ ครับ
But Israel is still established today.
แต่อิสราเอลเองก็ยังคงประเทศเป็นประเทศอยู่จนถึงทุกวัน นี้
You know, this is a testimony of God's faithfulness.
นี่ก็ถือว่าเป็นคำพยานอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ของพระเจ้า
He told Israel, fear not, I will help you.
พระเจ้าบอกกับอิสราเอลไปแล้วนะคะว่าอย่ากลัวเลยเราจะช่วย เจ้า
And he helped them.
และพระองค์ก็ช่วยเขาจริง
And this word is true for us today.
ๆแล้วถ้อยคำนี้ก็ยังคงเป็นความจริงสำหรับเรา ด้วย
God is saying to us,
พระเจ้าเองก็พูดกับเราเหมือนกัน
fear not.
ว่าอย่ากลัว เลย
Don't be ruled by fear,
อย่าให้ความกลัวต้องมาปกครองอยู่ เหนือจิตใจ
because I am the one who helps you.
เพราะว่าเราเองนี่แหละจะเป็นผู้ช่วยเหลือ เจ้า
So I believe
ผมเชื่อนะครับ
that today,
ว่าวันนี้
God's gonna help you.
พระเจ้าจะช่วยคุณ
Surprising help is coming to you.
แล้วความช่วยเหลือที่น่าประหลาดใจกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะ ครับ
Believe it and thank God for it.
ให้คุณเชื่อนะครับแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าไว้ทุกๆวัน
We'll see you again tomorrow.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับ
Have a wonderful day today.
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขมากๆเลยนะครับ